ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CAPTAIN RB นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า The Strongest Battleground กัน บิง พูดหน่อย มา เริ่มกันเลย เดี๋ยวใช้ KJ มาสู้กับเพื่อนแล้วนะฮะ บิงมาดวลกัน มาดวลกัน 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 เดี๋ยวขอดวลก่อน ขอดวลก่อน เอาบายเปล่าบายเปล่าบายเอาเปล่า ปูม เป็นไงเป็นไงเป็นไง ขอลองอันนี้หน่อยได้ไหม อุ้ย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  ค่อย ค่อย ไม่โดนใครเนี่ยใครฟันดาบใครฟันดาบอุ้ยเอาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ ไว้เอาเคาน์เตอร์ มาดิมาดิมาดิ ปอง
ไม่นะฉันจะตายแล้ว
มาดิมาดิมาดิ ฉันเล่นวันนี้ก็คือเราจะมาเล่นกับเพื่อนกัน อุ้ยไม่โดนไม่โดน อุ้ยอุ้ยแรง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 ไม่ใช่แรงไม่ใช่ย่อยเนี่ยอ้าว โอ้โดนโดนโดนวิว ปุ้งไปโดนเข้าไป
จอด
โดนเข้าไป เว็บ ปุ้ง
ไม่นะ ฉันต้องแปลงร่างแล้ว
เอาไปล่างอะไร
ฉันขอ reset แป๊บนึง
ปุ้ง บายมานี่หน่อย เฮ้ย เอ้ยไม่ต่อยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โดนซัดเขาให้ไหนใคร ใครอะ
ไปคุยกันไปก่อน
ไปไหนละ เอาเข้าให้เอาเข้าให้ อุ้ยแรงแรงแรง ปุ้ง อย่าพุ่งมาหาตรงๆสิเดี๋ยวโดนซัด เอาสู้กันสู้กัน เปล่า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  อุ้ยอยู่ไหนอุ้ยหาไม่เจอ ดีก็ล่องหน ปุ้มโอ้โดนไปโดนไปไปแล้ว
วันนี้เขากล้าไม่ทำไม่มาด้วยนะครับ
วันนี้เขากล้าเก้าอีไม่ออน เขากล้าเก้าอีบ่ออน ไม่โดนไม่โดน
ตอนนี้นะครับกัปตันผู้โดยสารลงว่าไม่ก็เพิ่มเดียว
โอ้ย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 แรงแรง
ครับ
ปุ้ม โดนโดนโดน อ้าว โดนได้ไงเมื่อกี้ไม่เจอตัวนะเมื่อกี้ไม่เห็นตัวแล้วโดนเฉย โดนได้ไงครับเนี่ยฮะอะบิง
อุ้ย
ใบตายใบตายโอ้แรงแรงแรง อ้าววันนี้ก่อนคนนี้อ้าว ปุ้ม
พวก
สวัสดี อ้าวไอ้จีนอส เจนอสเจนอสจีนอสเจนอสเนี่ย
ใช้พลังอะไรอะกัปตัน
นินจาผู้ตายมั้ง
เนาะ
นินจาผู้ตายแน่เลยดูแล้วเนี่ยนินจาผู้ตาย อุ้ยแรงแรง
แป๊บนึงนะฉันขอ
อ่ะอ่ะอ่ะฮะฮะ อ่ะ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 ฮะเลยอ่ะ ไว้ลงมาพอดีโดน
โยนเข้ากับวิญญาณเลยอันหนึ่งเพื่อ
อะไรอ่ะอ๋อตกใจหมด ต่อยรัวต่อยรัว
เบาๆเขาว่าคิดอยู่ เพื่อนหนู
ไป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 อุ้ยโดนเขาให้ โดนโอ้เอ้ยวิญญาณน้ำแข็งเหรอบิงอุ้ยอย่าไปเอาตัวนี้ตัวนี้ยากแน่นอนสู้ยากแน่ ไม่เอาตัวนี้เลยตัวนี้สู้ยากโคตรยากเลย ตัวนี้สู้ยากมากเป็นหนึ่งในตัวที่แบบ โดนแช่แข็ง อุ้ยโดน skill 2อุ้ยแรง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  แรงเกิน โอ้แรงแรงแรง แรงเกินไปปะเนี่ย
ฉันเพิ่งมาเล่นใหม่ๆเองนะ
โอ้โหคงเล่นใหม่ก็มีตัวน้ำแข็งก็เลยเก่งไง สวัสดีบิง บิงมานี่หน่อยบริงซี่มานี่หน่อย ปอง อ้าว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  ใบนี่ <laughs> ใบนี่แบบอะไรเนี่ยฉันมาทำอะไรที่นี่ พอดีใบอุ้ย แรง แรงมาก <laughs> โดนแล้วโดนลวก เอาเปิดเมื่อกี้เปิดใช้ท่าแล้วนี่นาเออ ปูม ปูม ถ้าโดนนี้ยังไงก็ไม่รอด ร้อยตุย โหรัวมากโหมันมาก มันมากมาเล่นกับเพื่อน ไปดีกว่า ไม่โดนไม่โดนไม่โดน อ้าวอ้าวแรงแรงแรง
ใจเย็นเพื่อน
ไม่ใจเย็นแล้วเนี่ย โดนโดนโดน ไม่โดน โดนอีกโดนแถม ปุ้มไม่รู้ซัดไปทำไม ไม่โดนใครเลย โหดมากโหดมากบิงโหดมาก อ้าวไม่โดนไม่โดนเอาเมื่อกี้จุงใคร อุ้ยแรงแรงแรง
พูดไม่โดนนะ
ไม่โดนไม่โดน โอ้ย ทำอะไรไม่ได้เลยเคเจ เออ เฮ้ย ฮะ อุ้ยโดนลากโดนลาก อะไรเนี่ย
จ้ะ
ปง ปูมโอ้โหไม่โดนเลยไม่โดนเลยสักนัดเดียว ไม่โดนเลยสักดอกเดียวนะ โอ้โหไม่โดนไม่โดน ขออีกสักหมัดเดียวได้ปะขออีกหมัดเดียวได้ไหม เอามาตายเลยต้องการตายแล้วตอนเนี้ยมาเร็วมาเอามาเลยมาเออนั่นแหละเอามาบิงบิง มาบิงฆ่าฉันให้ตายเลย ฆ่าให้ตายเลย ฆ่าให้ตายเลยมา ฆ่าให้ตายเลย มาสิฆ่าให้ตายเลย ฆ่าฉันให้ตายเลย อ่ะมาฆ่าฉันให้ตาย มา เอาเลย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  เออนั่นแหละเอาอีกเอาอีกเอาอีก เออวูมเอาอีกเอาอีกเอาอีกยังไม่ตายไม่ตาย ขออีกนัดนึง โอเคขอบคุณ
เอ้าทำไมเองอยากตายล่ะ
เดี๋ยวนะก็รู้เหตุผลนะ เธอรู้ใช่ไหมเพราะอะไร
もううんざりだ。
อุ้ยมันเสียงอะไร
บูม
KJ の20
ไม่นะ ยากระสุนฉันจะหมดแล้ว
起き。
กัปตันหายไปไหนแฮะ อุ้ย
บูม
ตายเลยลูกเดียว
นี่เป็นไงเป็นไงอยากโดนอีกไหม อยากโดนอีกไหม เกือบตายเลยเป็นไง อยากโดนอีกไหม นี่กลางโลกกลางโลก ขอโชว์ให้เอ็นหน่อย โอ้ยสไลด์เจ็บนะเนี่ยสไลด์หน้าเลย มานี่หน่อย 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 อู้ ไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรอุ้ย ดัมมี่ดัมมี่กลับมาแล้ว โอ้โห sweep the floor ไปแล้ว โอโคโนมิยากิ
โอ้ยไม่นะโอ้ยไม่
โอ้ย ตองแตง แตง
เฮ้ย เขาเปลี่ยนตัวโปรด
ปุ้ง อืม อืมอืม วึบ ป้างเข้าตายค่ะ
遊びは終わりだ。
อุ้ย
これで全てを終わらせる。
ปก ล็อกแล้วอันล็อกแล้ว
向かってこい。
ใครอะใครมา อุ้ยใช้ซุยริวเหรอ ใช้ซุยริวเหรอ
เฮ้ยทำไม
ซุยริวใช้ได้แค่ในเซิร์ฟ VIP เนี่ย เดี๋ยวลูกสาวสร้าง
ฉันนอนนี่ดีกว่า
เซิร์ฟให้นะเนี่ยสร้างเซิร์ฟให้ขอบคุณเลย
ขอบคุณจ้า
อ้าวหายไปไหนละ ปู
ป้าเขาใช้อะไร
มา ดัดตะนาง ตุ่มตาม ตาม
แป๊บนึงบาย
อืมอึ๊บ อืม
ห้องต่อสู้ที่
คลิปนี้ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า bye bye นะเบ้ง
บายครับ